สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องสารป้องกันกำจัดเชื้อราโรคพืช วันนี้เสนอสารที่มีชื่อว่า เบนาแลกซิลนะครับตัวนี้เป็นสารกำจัดป้องกันกำจัดเชื้อรา ซึ่งโดยทั่วไปในท้องตลาดเราอาจจะไม่เห็นตัวแบบเดียวมันจะมาเป็นแบบแพ็คคู่เช่น เบนาแลกซิลเนี่ยบวกกับกลุ่มเมนโคเซปจะมีอยู่ในท้องตลาดนะครับ มาดูกันว่าตัวเบนาแลกซิลเนี่ยเขาใช้ป้องกันเชื้อราโรคอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระสงฆ์อาพาธ บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลที่โรงพยาบาลเด็กมูลที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีการที่เพื่อไว้ของโรงพยาบาลเลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน10สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ1,000 บาทก็ขายมือถือ เพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลที่จะเล่าต่อไปนี้นะครับจากกรมวิชาการเกษตรสารกำจัดป้องกันโรคพืชต่อไปนี้นะครับที่จะเล่าเป็นการจัดแบ่งกลุ่มสารป้องกันกำจัดโรคพืชตามกลไกการออกฤทธิ์ซึ่ง การจัดแบ่งกลุ่มเชื้อราโรคพืชมันก็มีในกลุ่มเช่นกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C อะไรพวกนี้หรือกลุ่ม 1 กลุ่ม 2 กลุ่ม 3 กลุ่ม 4 อะไรพวกนี้มันจะเป็นอย่างนี้แต่วันนี้ ผมจะนำมาเล่าให้ฟังเนี่ยคือการจัดแบ่งกลุ่มป้องกันตามกลไกการออกฤทธิ์นะครับ และพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับตัวเบดาเล็กซิลเนี่ยมันจัดอยู่ในสารป้องกันกำจัดโรคพืชกลุ่มที่เท่าไหร่นะครับถามว่าเราจะรู้ไปทำไม รู้เพื่อว่าอะไรครับ ถ้ามันดื้อยาเราจะได้สลับกลุ่มถูก ไม่ใช่สลับยาในกลุ่มแต่เป็นการสลับนอกกลุ่มนั่นเองนะครับตัวเบนาเล็กซิลเนี่ยจัดอยู่ในสารกลุ่ม A นะครับซึ่งกลุ่ม A มีคุณสมบัติกลไกมีผลต่อการสังเคราะห์แสงของกรด นิวการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิกนะครับ ก็คือ กรดนี้ก็เป็นตัวสำคัญในกระบวนการพวก ในเซลล์พืชเซลล์มนุษย์พวก DNA อะไรพวกนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวนะครับสารกลุ่ม A เนี่ยเป็นสารกำจัดโรคพืชก็จริงนะครับแต่สารกลุ่ม A ก็ไม่ได้มีกลุ่มเดียว มันจะมี A1 A2 A3 A4 A5 แต่ในวันนี้สารเบนาเล็กซิลที่เราจะพูดเนี่ยอยู่ในกลุ่ม A1 RNA polymerase 1 นั่นเองนะครับเรามาดูนะครับสารกลุ่ม A1 เนี่ยมันมีคุณสมบัติยังไงสารกลุ่ม A1 เนี่ยมันเป็นกลุ่มอยู่ใน เอซิลอะลานีนนะครับและออกซาโซลิดิโนนนะครับ บิวไทโรแลคโตนนะครับแต่บ้านเราไม่ได้มีทุกตัว สารกลุ่ม A1 เนี่ยนะครับเลขประจำกลุ่มก็คือเลข 4 จำไว้นะครับ กลไกการออกฤทธิ์เนี่ยแบ่งเป็นกลุ่ม A แต่ถ้าเลขประจำกลุ่ม มันจะเป็นเลข 4 นะครับความเสี่ยงต่อความต้านทานสูง ก็คือพอพ่นไปแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันจะ เขาเรียกว่าอะไร ต้านทานต่อเชื้อพวกนี้มันจะต้านทานต่อสารตัวนี้อยู่สูงพอสมควรนั่นเองนะครับ แต่ก็ ถ้าไม่อยากให้ต้านทานก็เราก็ควรใช้สลับสารสลับกลุ่มกันเอานะครับ และพี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับสารเบนาแลกซิลเนี่ยคืออะไร เรามาดูจากสารเบนาแลกซิลกันนะครับคุณสมบัติก็คือมันเป็นอยู่ในกลุ่มเอซิลอะลานีนนะครับและมีคุณสมบัติเป็นตัวหยุดซึม เป็นเขาง่ายเป็นสารดูดซึม ยับยั้งเส้นใยพวกการงอกของเชื้อรานะครับและมันยังมีกลไกเอาเรื่องไปยับยั้งกระบวนการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิกนะครับ ก็คือถ้ามันหยุดการสังเคราะห์กรดนิวคลีอิกได้เนี่ยพวกเขาเรียกอะไรการงอกของสปอร์ของเชื้อรามันก็จะไม่มี เพราะว่ามันต้องการในการกรดนิวคลีอิกในการกระบวนการต่างๆในการสร้างพวกสปอร์ของเชื้อราหรือเส้นใยของเชื้อรานั่นเองนะครับพี่น้องเกษตรกรเคยเห็นโครงสร้างของ ตัวเบนาแลกซิลไหมครับก็จะประกอบด้วย ตัวหกเหลี่ยมนะครับเป็นกรอบหกเหลี่ยมเนี่ย ก็จะประกอบด้วยคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนและก็ไนโตรเจนนั่นเองนะครับแล้วตัวเบนาแลกซิลเนี่ยป้องกันกำจัดเชื้อราชนิดใดได้บ้างนะครับ ตามที่ผมค้นข้อมูลดูเนี่ยมันก็ไม่มีรายละเอียดที่ เขาเรียกว่าอะไรระบุเฉพาะเชื้อแต่ที่เด่นที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นพวกไฟทอปธอราพาบิวรา ก็คือพวกเข้าทำลายต้นทุเรียนนะครับทำให้เกิดโรคพวกรากเน่าโคนเน่านั่นเองแต่ต้องย้ำนะครับไม่ได้เฉพาะ ตัวไฟทอปธอราตัวอื่นก็ได้เหมือนกันแต่ที่เด่นที่ผมเห็นอยู่ในอินเทอร์เน็ตมันก็จะมีตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมีโรคให้ดูนะครับหลังจากนี้ แล้วตัวเบนาเล็กซิลเนี่ยป้องกันกำจัดโรคอะไรได้บ้างตัวนี้เป็นสิ่งที่ควรรู้นะครับโรคที่ป้องกันได้ก็จะมีเช่นโรคทุเรียนเช่นอะไรครับรากเน่าโคนเน่าผลเน่าพวกนี้เกิดจากเชื้อพวกไฟทอปธอราโรคองุ่นราน้ำค้างก็จะเป็นเชื้อราอีกชนิดหนึ่ง ส้มรากเน่าโคนเน่านะครับ ลำไยราน้ำฝนก็จะเป็นราอีกชนิดหนึ่งมันฝรั่งใบไหม้ใบจุดก็จะเป็นราอีกชนิดหนึ่งมะเขือเทศใบเน่ากล้าเน่าโรคข้าวเน่าคอดินกล้วยไม้โรคเน่าเข้าไส้พืชตระกูลแตงแตงโมแตงกวาโดยเฉพาะพวกราน้ำค้าง นะครับพืชตระกูลกระหล่ำก็พวกโรคราน้ำค้าง จริงๆมันก็ เบนามิลก็ได้หลายเชื้ออยู่ในตามโรคพวกนี้ที่ผมกล่าวมานะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับว่าเบโนมิลเนี่ย มีราคาเท่าไหร่ในท้องตลาดในปัจจุบันนี้ณวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ตัวนี้โดยทั่วไปอยู่ในราคาถ้า 500 กรัมหรือครึ่งกิโลนะครับ อยู่ที่ 510 บาทอันสำหรับบริษัทนี้นะแต่ถ้าบริษัทอื่นอาจจะ ถูกหรือแพงกว่านี้คือมันบวกลบมันก็ห่างกันมากประมาณ 10 กว่าบาทประมาณนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข้อควรระวังในการใช้สารป้องกันจับโรคพืชและการผสมสารเคมีนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องข้อควรระวังในการใช้สารเคมีก่อนนะครับแต่ผมก็ต้องเตือนย้ำกับพี่น้องเกษตรกรอย่างนี้ครับว่า ไม่ว่าสารป้องกันกำจัดแมลงกำจัดโรคพืชกำจัดพวกหญ้าที่เป็นศัตรูพืชที่เราคิดว่าเป็นศัตรูพืชเนี่ย สารเคมีทุกชนิดมันเป็นอันตรายนอกจากต่อตัวพืชแล้วสัตว์น้ำแล้วสัตว์ในดินแล้วตัวเราเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะนั้น การใส่ชุดป้องกันการอ่านฉลากก่อนใช้ เป็นสิ่งที่สมควรทำที่สุดนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้ถ้าเป็นน้องเกษตรกรเห็นรายงาน สารเคมีหลายตัวตกค้างส่งไปต่างประเทศเขาก็ตีกลับ นะครับมันก็มีหลายตัว และสิ่งประเด็นสำคัญคือคนทุกวันนี้ป่วยเป็นโรคเบาหวานความดันและโรคฮิตคือปัจจุบันคือโรคมะเร็งนะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันเกิดจากสารเคมีโดยส่วนหนึ่งเป็นองค์ประกอบนะครับย้ำนะครับเกิดจากสารเคมีในส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยและองค์ประกอบทำให้เกิดโรคต่างๆเหล่านั้นเพราะฉะนั้นการใช้ ถ้าจะใช้ใช้ด้วยความระมัดระวังถ้าเลือกใช้ได้จะยิ่งดีนะครับถามว่าทำไม เลือกใช้ทำไมผมถึงเอามา พูดเรื่องนี้นะครับต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆใจผมเนี่ยอยากให้พี่น้องเกษตรกรเลิก นะครับแต่ปัญหาคือถ้าไม่เลิกจะทำยังไงทีนี้ ถ้าไม่เลิกก็ต้องใช้ให้มันถูกต้องถูกหลักถูกวิธีเพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันเชื้อมันดื้อยาพอดื้อยาปุ๊บใช้ไม่หายก็ต้องซื้อยาเพิ่มเปลืองต้นทุนเข้าไปอีกและนะครับและที่สำคัญคือมันตกค้างในผลผลิตนั่นเองเพราะนั้น ถ้าเลิกไม่ได้แล้วก็ลดถ้าลดได้อีกถ้าจะใช้ก็ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูเรื่องการผสมสารเคมีกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นผังผสมสารเคมี ของกรมวิชาการเกษตรนะครับใครอยากได้ตารางตัวนี้นะครับเข้าไปตรงนี้นะครับ Facebook นะครับกลุ่มงานวิจัยการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชตัวนี้นะครับตัวนี้ที่ผมขีดวงไว้เนี่ย หรือ จะ search ใน Google ก็ได้บอกว่าผังการผสมสารป้องกันกำจัด แมลงกำจัดศัตรูพืชบางชนิด ไม่ได้ทุกตัวนะครับแค่บางชนิดเท่านั้นเองลอง search ดูมีหมดนะครับดาวน์โหลดมาใช้งานกันนะครับ วันนี้เรามาดูเรื่องการ ผสมสารเคมีแต่ย้ำนะครับด้านบนเนี่ยเป็นสารป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืช ซึ่งผมก็พูดไปแล้วนะครับ ด้านล่างนะครับด้านนี้เป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืชโอเคไหมครับเนาะ ป้องกันกำจัดโรคพืชแยกนะครับด้านบนเป็นแมลงศัตรูพืชด้านล่างเป็นป้องกันกำจัดโรคพืชที่เราพูดในวันนี้นะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้สำหรับมือใหม่มือเก่าถ้ารู้แล้วก็สามารถผ่านหน้านี้ไปได้นะครับ ถ้าเป็นช่องสีขาวแสดงว่าผสมกันได้ ถ้าเป็นช่องสีน้ำเงินแสดงว่าผสมกันได้แต่ต้องระมัดระวังถ้าช่องสีเขียว อย่าผสมกันจนกว่าจะได้รับคำรับรองจากผู้ผลิตนะครับ ช่องสีม่วงดูรายละเอียดด้านหลังซึ่งจะมีเอกสาร ด้านหลังคือเราสามารถดาวน์โหลดได้นะครับเอกสารพวกนี้ ช่องสีเหลือง ไม่มีความจำเป็นต้องผสมกันโอเคไหมครับ ช่องสีแดงผสมกันไม่ได้คือห้ามผสมเลยถ้าเป็นสีแดง สีเหลืองเนี่ยก็ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไม่จำเป็นต้องผสมกันนะครับถ้าผสมกันบางทีอาจจะเป็นผลร้ายมากกว่าผลดีเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการผสมสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับตัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือตัวเบโนมิลตัวนี้นะครับ เบโนมิลจะผสมกับแคปเทนแล้วก็แคปทาฟูนได้ไหมนะครับ เราทำอย่างนี้นะครับชี้ลูกศรลงมาตรงนี้เห็นไหมฮะแคปเทนก็คือช่องนี้มันตัดกันพอดีเลยตัดกันช่องไหนครับ ตัดกันตรงช่องสีม่วงคือหมายเลข10สีม่วงคืออะไรครับให้ดูรายละเอียดด้านหลัง มันจะมีในคู่มือ การผสมสารป้องกันกำจัดโรคพืชไปโหลดคู่มือมาก็ได้นะครับอยู่ที่สำนักวิจัยอารักขาพืชกรมวิชาการเกษตร ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาถ้าจะผสมนะครับเบโนมิลตัวนี้ ลากลงมาตรงนี้นะครับเบโนมิลเนี่ยตรงนี้ ผสมอะไรได้บ้าง ถ้าเป็นช่องสีขาวผสมอะไรครับ คลอโรทาโรนิลได้ เบโนมิลนะครับ ต่อมาช่องนี้ถูกกับตัวไหน ถูกเมทาแล็กซิลเพราะนั้นเบโนมิล กับเมทาแล็กซิลผสมกันได้เพราะมันตัดกันบริเวณช่องสีขาวเห็นไหมฮะ ต่อมานะครับ เบโนมิลผสมอะไรได้บ้างผสมตัวไหนครับ ช่องนี้นะ มาด้านนี้ เบโนมิลผสมกับ ไตรอะดิมิฟอนได้ โอเคไหมครับอันนี้คือวิธีดู ตัวแรกตัวที่2ที่ใช้กันเยอะเป็นตัวเมทาแล็กซิลเนาะตัวนี้เนาะ เมทาแล็กซิลผสมอะไรได้บ้าง นะครับตรงนั้นเราก็ลากเมทาแล็กซิลลงมาเลย ลากแนวดิ่งลงไปเนี่ยมันผสมได้คือ1อะไรครับ ตัวนี้ ตัวอะไรครับเนี่ยช่องแรกเป็นสีขาวตัดกัน คือตัวคาร์เบนดาซิม เมทาแล็กซิลผสมกับคาร์เบนดาซิมได้ ตัวที่2ตัวไหนครับตัวนี้ โอเค เมทาแล็กซิลผสมกับกำมะถันผงได้ แต่จริงๆผมแนะนำเนาะกำมะถันผงเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราไม่ควรผสมหรอกเพราะว่าตัวกำมะถันผงเนี่ยมันร้อน นะครับมันร้อนกูก็ผสมมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการใบไหม้ได้แต่ในตารางนี้เนี่ยเขาบอกว่าผสมได้เนาะ โอเคนะครับ เมทาแล็กซิลกับซัลเฟอร์เนี่ยผสมได้แต่ต้องระมัดระวังเรื่องอัตราด้วยนะครับ ตัวต่อมาผมจะหาตัวโคโลทาโลนิลดีกว่า ผสมได้เยอะดีตัวนี้นะครับคลอโรทาโลนิล ผสมตัวไหนบ้างเราก็ลากลงมา นี่ครับ แล้วก็หาจุดตัดสีขาวช่องนี้ผสมกับอะไรครับ คลอโรทาโลนิลผสมกับไอโพเดโอนได้ช่องนี้ล่ะ ผสมกับเมทาเล็กซิลได้ช่องนี้ล่ะ ผสมกับเมนโคเซปกับไทแรมได้ช่องนี้ ผสมกับคาร์เบนดาซิมได้ช่องนี้ ผสมกับ Bordeaux mixture ได้ ช่องนี้ผสมกับไตรอะดิเมฟอนได้คลอโรทาโลนิลนะ ช่องนี้ตัดกับอะไรกำมะถันเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินหมายความว่าอะไรครับ ผสมกันได้แต่ต้องระมัดระวัง โอเคไหมครับ ถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอ่ะพูดง่ายๆพี่น้องเกษตรกรนะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงถ้าเป็นสีน้ำเงิน คือถ้าแค่ให้ผสมก็ได้เนี่ยขอเป็นสีขาวแล้วกันเนาะ ขอเป็นสีขาวอย่างอื่นก็เลี่ยงไปแล้วก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีการไม่เข้าใจเนี่ยก็จะทำให้พืชเราเสียหายได้ ทีนี้ ดูตัวผสมได้ไปแล้วมาดูตัวผสมไม่ได้ อะไรครับ มันก็มีสีเหลืองที่ไม่จำเป็นต้องผสมกันกับสีแดงนะผสมไม่ได้เลยมาดูสีแดงนะครับ สีแดงผสมไม่ได้เลยก็คือเอาตัวนี้แล้วกัน ตัวเบโนมิล ตัวแรกเลยนะครับ ลากลงมา ช่องสีแดงเนี่ยเห็นไหมช่องสีแดง มันตัดกันตรงนี้ ช่องตรงนี้สีแดงแดง เบโนมิลห้ามผสมกันอะไรครับ copper oxychloride อันนี้ห้ามผสมกันเลยนะ ผสมกันแล้วอันตรายนะครับ ตัวที่2เบโนมิลห้ามผสมกันอะไรครับตัวนี้ช่องสีแดง ห้ามผสมกับ Bordeaux mixture โอเคไหมครับ อันนี้ตัวแรกนะ ตัวต่อมาห้ามผสม สมมติว่า copper oxychloride ตัวนี้ห้ามผสมกับตัวไหนบ้างก็ลากลงมามีช่องแดงช่องหนึ่งเห็นไหมครับตรงนี้ ก็ลากออกไปด้านขวาเห็นไหม คือห้ามผสมคาร์เบนาซิมเพราะนั้น copper oxychloride กับคาร์เบนาซิมห้ามผสมกันเด็ดขาดนะครับ ตัว อะไรนะตัว Bordeaux mixture ห้ามผสมกับอะไรบ้าง ตัวแรกแล้วก็คือคาร์เบนาซิมใช่ไหมครับตัวที่2ห้ามผสมกับแมนโคเซป มันตรงกันเห็นไหมฮะ ตัวที่3 Bordeaux mixture ห้ามผสมกับกำมะถันผง นะครับ เพราะนั้นเวลาลากเนี่ย ลากด้านนี้มา ด้านนี้มา มันจะได้ถูกช่องแดงพอดีเห็นไหมครับ Bordeaux mixture เนี่ยห้ามผสมกับแมนโคเซปคาร์เบนดาซิมแล้วก็กำมะถันห้ามเด็ดขาดนะครับ อันนี้ช่องเหลืองไม่จำเป็นต้องผสมกันทีนี้ เอาตัวอย่างแคปเทนตรงนี้เนาะ ลากลงมา แล้วก็ลากด้านซ้ายเอาช่องเหลืองออกมาด้านขวาเห็นไหม มันถูกสารใน แคปเทนแคปทาฟูนห้ามผสมกับ ออกซิคอปเปอร์คลอไรด์คือไม่ใช่ห้ามหรอก ไม่จำเป็นต้องผสมกัน แล้วแคปเทนกับตัวไหนอีกกับไอโปรไดโอนเห็นไหมฮะ ห้ามผสมกัน เนาะแล้วก็ตัวใน สีเขียวอันนี้หมายความว่าไง เห็นไหมฮะสีเขียวมีอยู่ช่องหนึ่งสีเขียวก็หมายความว่า อย่าผสมกันจนกว่าจะได้รับรองจากผู้ผลิต หมายความว่า แคปเทนกับแคปทาฟูนถ้าจะผสมกันเนี่ยกับกำมะถันเนี่ยเป็นสีเขียวช่องนี้ ต้องไปถามเซลแมนหรือบริษัทก่อนว่าผสมกันได้ไหม นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญครับนี่ก็เป็นเรื่องการพังผสมสารเคมีที่มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรนะครับก็ดูไม่ยากเนาะลากๆตัดๆไปไปมาๆแล้วก็ดูว่ามันตรงกับตัวไหนกับตัวไหน ตรงกับสีไหนก็มาดูด้านบนเนี่ยนะครับอย่างไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับการผสมสารเคมีเนี่ย ถ้ามีความรู้ในการผสมฤทธิ์ของยาก็จะ มีประสิทธิภาพมากพอสมควรแต่ถ้าผสมไม่เป็นฤทธิ์ของยาก็จะเสื่อมลงถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น ที่เขาห้ามผสมกันเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็ทราบเนาะ ไอ้พวกช่องแดงๆเหลืองๆเนี่ย คือผสมกันแล้วนะประสิทธิภาพมันจะลดลงบางทีมันตกตะกอนบางทีนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับคือฉีดไปแล้วมันก็ไม่ได้ผล แต่ถ้ามันเป็นช่องสีขาวเนี่ยผสมกันมันก็เสริมฤทธิ์กันฉีดไปแล้วก็มันก็ได้ผลดีเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากที่จะผสมสารเคมีแล้วก็ต้องรู้ว่าตัวไหนผสมกับตัวไหนได้บ้างนะครับ ถ้าไม่มีในตารางนี้ก็ถามเซลแมนว่าตัวนี้ตัวนี้ผสมกันได้ไหมหรือถามคนขายเขาก็น่าจะรู้น่าจะทราบอยู่นะครับ คราวนี้ก็เป็นการผสมสารเคมีที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับเกี่ยวกับสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสารป้องกันกำจัดโรคพืชที่มีชื่อว่าเบนาแลกซิลตัวนี้เป็นชื่อสามัญของสารนะครับ สรุปก็คือตัวเบนาแลกซิลโดยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็นเบนาแลกซิลโดดๆในท้องตลาดเราจะเห็นเป็นเบนาแลกซิลบวก เมนโคเซปเพื่อเสริมประสิทธิภาพในการป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับ และสารเบนาแลกซิลนี้ถ้าเลขประจำกลุ่มที่เราขายที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปจะอยู่เขาเรียกว่ากลุ่มแล้วก็เลข4อยู่บนขวามือเขาจะเขียนว่าสารป้องกันกำจัดโรคพืชตามภาพด้านซ้ายมือนะครับตัวเลข4เนี่ยเป็นเลขกลุ่มแต่กลุ่มกลไกการออกฤทธิ์อยู่ในกลุ่ม A RNA polymerase กำจัดพวกโรครากเน่าโคนเน่าของพวกไฟทอปธอราพวกโรคทุเรียน โรคราน้ำค้างโรคใบสนิมอะไรพวกนี้ได้หลายโรคนะครับนี่ก็เป็นสารอีกตัวหนึ่งเป็นสัมผัสเป็นการทำงานแบบดูดซึมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยผิดพลาดการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาดจะเดินทางผิดทันที เพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบัวธรรมจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนี นั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพความรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลส ที่จริงมันไม่เอามันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะ สุดท้ายขอรัตนาคุณพระรัตนตรัยของพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ